กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม FreeFire นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนหาโทเทนนักรบจีนนะครับ เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ กดเข้ามากิจกรรมนะครับ แล้วก็มันอยู่ที่สี่นะครับ แลกโทเทนนักรบจีนนะครับ นี่นะครับ ผมจะมาสอนหานะครับ ว่ามันหาได้จากที่ไหนครับ มันก็จะมีเสื้อผ้าชุดเสื้อผงเสื้อผ้านะครับเนี่ยให้เราได้แลกนะครับ ก็จะมีพวกชิ้นส่วน skin นะครับ เห็นไหมมีตั้งหลายอันนะครับ แล้วก็มีพวกแผนที่ทะเบียงอะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถมาแลกได้นะครับ นี่นะครับ มีให้เราแลกนะครับ ก็จะกำหนดหนึ่งชิ้นมั่งสองชิ้นมั่ง สูงสุดก็ประมาณร้อยชิ้นครับนี่ร้อยชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนหานะว่าหาได้จากที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกิจกรรมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ กิจกรรมแรกนะฮะก็เป็นอันนี้นะครับ หมุนคันโยกบกสะบัดนะครับ ก็จะมีพวกท่าเต้นไอบอลแล้วก็บัตรสุ่มปืนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็มีนะครับ แล้วก็ เก้าสิบเก้า เพชรก็มีนะครับ มีหลายอย่างมากนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ จะหมดเขตในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็รีบไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าไอโทเทนนี้มันหาได้จากที่ไหนนะครับ ก็กดเข้ามาที่ร้านค้านะครับ มันไม่มีให้ซื้อนะครับ มันมีให้สุ่มนะครับ ไอ้เจ้าโทเทนนะ นี่นะครับ แล้วก็แค่มาสุ่มกล่องนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน นี่นะครับ สุ่มกล่องนะครับ มันก็จะมีขึ้นเห็นไหมนะครับ มันก็จะมีขึ้นนะครับ มีคูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าคูณสิบนะครับ มีหลายคูณมากเลย แล้วแต่ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ มีแค่กล่องแรกกล่องเดียวนะครับ เขียนว่ามาเฟียนะครับ มีแค่นี้นะครับ นี่เห็นไหมในกล่องอื่นก็ไม่มีนะครับ ไม่มีให้แลกเนาะ ก็จะมีชุดไฟอะไรพวกนี้นะครับ ก็หาได้นะครับ นี่นะครับ เออ ก็ไปสุ่มมาได้นะครับ ถ้าใครอยากได้เนาะ วันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ จะได้มีกิจกรรมอะไรมาใหม่ก็จะได้มาบอกนะครับ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอคลิปหน้าครับ